Welcome back to my channel TMY tonmaiyai เย้ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ channel ของเรานะครับ TMY tonmaiyai วันนี้ยังเป็นอยู่ในช่วงของโควิดอยู่ แต่ว่าเรื่องของกินเราจะต้องไม่ห่างเหินนั่นเองวันนี้เราเลยพาทุกคนนะครับมาทานอาหารทะเลเป็นอาหารทะเลปิ้งย่าง ร้านนี้มีชื่อร้านว่าอ้วนต๊อบทะเลเผานั่นเองนะครับถูกไหมถูกเย่อ้วนต๊อบทะเลเผานะครับซึ่งเป็นร้านที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครเท่าไหร่ก็คือบริเวณศาลายานะครับซึ่งอยู่ข้างๆแมคโครศาลายาเลยใครที่จะมาแถวนี้นะครับก็คือมาร้านนี้ได้และที่สำคัญคือนั่นอะฝั่งนู้นอะ เขามีคาเฟ่เด้อคาเฟ่คือสวยงามแต่ว่าเราไม่ได้พาชมคาเฟ่วันนี้เราจะพาไปทานอาหารด้านในนะครับว่าอ้วนต๊อบทะเลเผาน้ำจิ้มจะเป็นยังไงอ่ะอาหารจะเป็นยังไงแน่นหรือเปล่านะครับแล้วก็ร้านนี้ไม่ได้มีแค่แบบทะเลเผาอย่างเดียวยังมีหม้อชาบูให้ด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันเมื่อกี้แอบเข้าไปดูแล้วอาหารคือแบบแน่นหอยกุ้งปู ยังไงไปดูจ้า โอ้ยทุกคนก็คือตอนเนี้ยข้างหลังเราอ่ะมันมี feel แบบ เขาให้ตักกุ้งจากบ่อเรียกว่าบ่อได้ไหม เรียกว่าอะไร จากเนี้ย จากตู้กุ้งอ่ะเออยังไงมาตักเลยคือต้องใจแข็งพอควรเด้อถึงจะตักน้องได้อ่ะ นี่ได้แล้ว น้องหนึ่งตัว อุ้ยเราสงสารน้องอ่ะพอแล้วเอาตัวเดียวพอ คือถ้าใครอยากได้ feel แบบตักจากเนี่ยแล้วก็กินอ่ะก็คือความสดคืออยู่ที่ตรงนี้ โอเคป่ะแต่ว่าถ้าใจไม่แข็งพอก็คือเขามีตรงนี้ ที่แบบว่าที่เราถ่ายให้ดูคือว่าแบบเขาน็อกมาเรียบร้อยแล้ว ความปังของร้านนี้คืออะไรรู้ปะกุ้ง อันนี้เลยกุ้งแม่น้ำก็คือแบบตัวใหญ่ๆมาจุกๆเยอะๆไม่มีกักร้านนี้เลยคือบอกแบบออกมาเต็มที่แล้วก็มีปูดาวนะคะมีปูดาวแล้วก็ปูม้าโอ้โหแบบฟีดมาแบบสดๆอันนี้คือดีมากแล้วก็มีหอยเชลล์แล้วก็หอยหวานมีปลาหมึกด้วย มีหอยหลอดโอ้โหแล้วก็แบบ มีหอยหลอดหอยตลับหอยนางรมคือมีหมดและที่สำคัญมีหมูด้วยสำหรับคนที่แบบ love ชาบูไงชาบู lover ก็คือสามารถกินได้แล้วก็ในส่วนของทอดก็มีเนาะมีมีแบบ เห็ดอะไรทอดใดๆเอ่ยคือมีหมดผักก็คือมีครบนี่อันนี้คือผัก แล้วก็ที่สำคัญก็คือน้ำจิ้มแต่เรายังไม่ได้ลองชิมเดี๋ยวเราลองไปชิมดูว่าน้ำจิ้มจะเป็นยังไงมีสูตรเผ็ดมากเผ็ดน้อยใดๆก็คือ มีอุปกรณ์แกะปูคือมีครบไม่ต้องกลัวใครที่แกะไม่เป็นคือมีไอเนี่ยไม้หนีบแกะปูได้ด้วยแล้วก็น้ำเปล่า อย่างที่เราได้บอกไปน้ำเอยใดๆเอยคือมีหมด นี่ทุกคนสโลแกนของร้านนี้เลยข้างบน I will eat seafood till Poseidon cries สอนภาษาอังกฤษกันนิดนึง I will eat ก็คือฉันจะกินซีฟู้ดอาหารทะเลเนี่ย till ก็คือจนกระทั่งโพไซดอนร้องไห้เลยเทพเจ้าโพไซดอนร้องไห้เลยอ่ะก็คือแดกเข้าไปแดกเข้าไปให้สุดๆเนาะสโลแกนของร้านนี้เขาก็คือแบบเออไม่มีกักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถึงเวลาที่เราจะเข้าไปนั่งกินให้ดูตอนนี้แม่กับน้องก็คือนั่งกินกันอยู่ ป่ะตามกันเข้ามาป่ะ ทุกคนดูนี่ดินี่คือหม้อชาบูนะครับแล้วก็มีในส่วนของเตาปิ้งย่างนี่เลยสิ่งที่เราตามหากันมานานเนิ่นนานยังไง ยังไง ทุกคนอุ้ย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 ดูดูดิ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 ดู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 โอเคทุกคนเราก็มาอยู่กันที่โต๊ะแล้วตอนนี้ ยังไงคือพร้อมกินแล้วน้ำจิ้มอย่างที่บอกไปตอนนี้ก็คือจะมีน้ำจิ้มชาบูหนึ่งน้ำจิ้มแจ่วหนึ่งแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดหนึ่ง เนาะ ซีฟู้ดก็มีเผ็ดน้อยกับเผ็ดมากอย่างที่เมื่อกี้ก็บอกไปเหมือนกันว่าโปรโมชั่นตอนนี้คือเป็นโปรโมชั่นเปิดร้านเพิ่งเปิดมาเมื่อวันที่สิบธันวาเอง เพราะฉะนั้นโปรโมชั่นตอนนี้เขาคือสาม สาม สาม สามร้อยสามสิบสามบาทร่วมโปรกับคนละครึ่งด้วยโครงการคนละครึ่งก็คือสามารถมาใช้ได้กินซีฟู้ดในราคาแบบหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าบาทอย่างเงี้ยเธอหายได้ยังไงก็คือต้องมาและที่สำคัญคือสายชีสก็คือมีชีสขายแยกถ้วยละยี่สิบเก้าบาทไปเดี๋ยวลงมือกินแล้ว หิวแล้วเฮ้ยยังไงอ๋อนี่คือชีสทุกคนคือให้เต็มถ้วยอย่างนี้เลยยี่สิบเก้าบาทจะบอกว่าไอ้หม้อเนี้ยคือมาแล้วจริงๆอ่ะคือมันมันต้องเพิ่มตังค์ใช่ไหม เพิ่มห้าสิบบาทหนึ่งหม้อก็คือหันหารกันบนโต๊ะอ่ะสบายๆไปเดี๋ยวนั่งกินให้ดู ทุกคนก็กินไปพร้อมเราแล้วกัน หอยหวานนะจ๊ะเออมีหอยหวานด้วยเนาะแล้วก็มีอันนี้อันนี้ อันนี้นะครับ หอยตลับใช่แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือมี อันนี้เนาะ มีปูม้าไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอยกินนี้ก็เลย นะครับมีหม้อชาบูด้วยอย่างที่บอกไปก็คือครบอ๋ออย่าลืมบอกมันมีหอยนี่ด้วยเด้อหอยนางรมจ้ะหอยนางรมก็คือมีแก้วแรกของเราเป็นน้ำพันช์ ไม่หวานมากดีสามารถตัดเลี่ยนได้นี่ทุกคนกุ้งเน้นๆแน่นๆเลยเป็นกุ้งที่ส่งตรงเลยใช่ไหมคุณแม่คือทางร้านเคลมว่าไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางก็คือรับมาเลยจากบ่อเลี้ยงกุ้งโอ้โหกุ้งฉ่ำมากฮัลโหลขออนุญาตใช้มือนะทุกคนล้างมือแล้วแหละน้ำจิ้มสูตรเผ็ดน้อยเนื่องจากว่าเราไม่ทานเผ็ดมาก ซีฟู้ดฉ่ำๆกับกุ้ง อืม อร่อยนะว่าบาปเอาจริงน้ำจิ้มซีฟู้ดก็คือโอเค ใช้ได้เลย ชิมชาบูกับน้ำจิ้มสุกี้กับน้ำจิ้มชาบูของเขา อืม น้ำจิ้มชาบูมัน คือด้วยความที่มันเป็นชาบูเตาถ่านทุกคนยังไงดียังไง มันก็จะได้กลิ่นของความหอมอะ รู้สึกปะ อันนี้คือรู้สึกจริงๆไม่ได้เวอร์นะนี่ โอ้ยน้ำซุปอร่อยว่าบาป เมื่อกี้ลืมบอกคือ ถ่านที่นี่เพิ่มได้เลยไม่เสียตังค์หลายๆคนอาจจะกลัวบางร้านไปเคยเจอ ที่ไปแล้วแบบมันต้องเพิ่มตังค์อ่ะถ้าเพิ่มถ่านอ่ะแต่ร้านนี้ไม่เพิ่มถ่านยังไงฟรีเพิ่มได้เลยจ้ะจำกัดเวลาไหมร้านนี้ ฮะ ว่าจานก็คือ hang out กับเพื่อนๆก็คือมาได้เลย ทุกคนมันมีหมูสำหรับย่างด้วยนะว่าไป ก็คือจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วได้ ทุกคนตอนนี้ก็คือกินกันอย่างอิ่มหนำสำราญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่างที่บอกไปร้านอ้วนต๊อบทะเลเผาอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครอยู่แค่มหิดลศาลายาเท่านั้นใครที่มาก็อยู่ข้างๆแมคโครศาลายาเลยสามารถแวะเข้ามาได้แล้วก็จะมีคาเฟ่สวยๆนู่นเลยชื่อว่า ชื่อว่าไวบริกยาร์ดก็คือสามารถมาถ่ายรูปได้สายชาบูสายปิ้งย่างถ้าอยากกินพร้อมกันในครั้งเดียวก็คือมาได้วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม TMY tonmaiyai นะครับแล้วก็มาดูกันว่าตอนต่อๆไปเราจะพาทุกคนไปที่ไหนกันบ้างก็มีสลับเที่ยวบ้างกินบ้างเป็นไลฟ์สไตล์ของเราเนาะในการใช้ชีวิตของเราเป็นยังไงคือจริงๆอยากให้เราทำอะไรก็คือสามารถคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลยนะนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ TMY tonmaiyai ด้วยนะครับนี่บริเวณด้านล่างนี้เลยแล้วก็กดกระดิ่งมาด้วยก็ได้เนาะเป็นการแจ้งเตือนว่าเอ๊ะเราลงคลิปใหม่คลิปอะไรเพราะว่าช่วงนี้ก็ลงบ้างไม่ลงบ้างอย่าว่ากันเลยนะทุกคนแต่ก็ติดตามกันต่อๆไปขอบคุณทุกคนมากๆครับบ๊ายบาย